สวัสดีเพื่อน ฉันชื่อเบเรมีและในวิดีโอนี้ฉันจะแบ่งปันความคิดของฉัน หลังจากใช้ Duracore เป็นเวลา 4 เดือน หลังจากดูแล้ว คุณจะสามารถตัดสินใจได้ว่าคุ้มค่าที่จะซื้อหรือไม่หากคุณกำลังคิดที่จะซื้อ Duracore โปรดใช้ความระมัดระวังกับเว็บไซต์ที่คุณซื้อ เนื่องจากมีผู้ขายที่ไม่ซื่อสัตย์มากมายบนอินเทอร์เน็ตที่ขายของปลอม เพื่อช่วยฉันจะทิ้งลิงก์ไปยังเว็บไซต์ทางการของ Duracore ไว้ ในคำอธิบายของวิดีโอนี้และในความคิดเห็นแรก ฉันตัดสินใจลองใช้ Duracore เพราะฉันประสบปัญหาในการสนิทสนมกับภรรยาเป็นอย่างดีฉันรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้น ฉันจึงตัดสินใจลองดูโดยสรุปแล้ว Duracore มีวิตามินแร่ธาตุและสารประกอบตามธรรมชาติจำนวนหนึ่ง ที่มีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงสุขภาพทางเพศของเราสิ่งนี้ ช่วยปรับปรุงนิสัย และความมั่นใจของฉันในช่วงเวลาใกล้ชิดของเราอย่างมาก ในตอนแรกฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับการซื้อ Duracore แต่เมื่อเห็นว่ามีผู้คนมากกว่า 20,000 รายที่ซื้อ และพอใจกับผลลัพธ์ฉัน จึงตัดสินใจลองดูสิ่งที่ดึงดูด ให้ฉันสนใจ Duracore คือความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริงใช้อย่างถูกต้องสามารถช่วยปรับปรุงสุขภาพทางเพศระยะเวลาและคุณภาพของการแข็งตัวหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ไม่สบายใจ คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายเป็นเลิศเมื่อพิจารณาจากค่ารักษาพยาบาลการผ่าตัดและขั้นตอนทางคลินิกที่สูงปัญหาต่างๆ เช่น การหย่อนสมรรถภาพทางเพศการหลั่งเร็ว และการขาดพลังงานไม่ได้เชื่อมโยงกับอายุดังนั้น จึงเป็นความรับผิดชอบของเราในการดูแลร่างกายกินอาหารให้ดีและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอฉัน ใช้เวลาหลายปีกับปัญหาเหล่านี้พรากตัวเองจากช่วงเวลาที่ใกล้ชิดเนื่องจากขาดพลังงานและการแข็งตัวที่อ่อนแอ ตอนนี้กับ Duracore ฉันรู้สึกดีขึ้นมากมีกำลังวังชามากขึ้น และพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ฉันกำลังสนุกกับชีวิตใหม่ โดยไม่มีข้อจำกัด ในช่วงเวลาส่วนตัวผลิตภัณฑ์นี้มีประสิทธิภาพอย่างไม่น่าเชื่อ และได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกแล้วว่าใช้ได้ผล โดยไม่คำนึงถึงอายุสภาวะทางการแพทย์หรือความรุนแรงของปัญหาทางเพศ คนที่เคยผ่านเหตุการณ์นี้เท่านั้นที่รู้ว่ามันเลวร้ายแค่ไหนและฉันก็กังวลปัญหานี้ส่งผลต่ออารมณ์ของฉันในตอนเช้าทำให้ฉันผิดหวังและไม่เต็มใจที่จะขอความช่วยเหลือทางการแพทย์ เนื่องจากฉันไม่มีเงินสำหรับการรักษาหรือการผ่าตัดแต่ต้องขอบคุณ Duracore ตอนนี้ฉันสบายดีการแข็งตัวของฉันแข็งแรงขึ้นและยาวนานขึ้น ระวังคำสัญญาอย่างรวดเร็วบนอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับ Duracore ผลลัพธ์แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล และต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3 เดือนในการรักษาอย่างเพียงพอ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน สิ่งสำคัญคือต้องซื้อผลิตภัณฑ์ดั้งเดิม และได้รับการรับรองหลีกเลี่ยงการหลอกลวงที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณฉันทิ้งลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการไว้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้และในความคิดเห็นแรก ฉันหวังว่าฉันจะช่วยด้วยวิดีโอนี้หากคุณชอบให้กดไลค์และแชร์กับผู้ที่ต้องการปรับปรุงสุขภาพทางเพศ ด้วยอาหารเสริมจากธรรมชาติไว้คราวหน้านะเพื่อน